พี่ทำใช้งาน พี่อะไรใช้ได้พี่ก็ใช้จบประเทศไทยได้ประเทศไทย
อืม
อะไรเงี้ยไม่ไม่ได้เน้น ปีนเชือกที่สั่งใน Lazada เลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กันที่ซาลูนเช่นเคยครับ กับคู่หูจูหนอนครับ <laughs> พี่เล็กสวัสดีครับ
แย่แย่สวัสดีครับ
วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสมบัติของพี่เล็กอีก ไม่ใช่หนึ่งชิ้นอีกอีกสองสามชิ้นแล้วกัน แต่ว่ารอบรอบรอบนี้เป็นเกี่ยวกับยานยนต์
อันจนบ้าง
เกี่ยวกับ รถ เราเริ่มจากกระบะไม้ก่อนดีกว่า คันนี้ใครมาซาลูนนะเพื่อนๆต้องได้เห็น
มัน
อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด มันขับมาจากระนองใช่ไหมพี่
ไม่อะไม่กล้าขับกลัวสไลด์มาครับ
อ๋อสไลด์มาแต่ก็มาถึงก็เห็นพี่ใช้อ่ะ
สไลด์มา
ตอนนั้นพี่ขับไปงานไปโน่นไปนี่
ก็ใช้ ใช้ ใช่ก็ใช้บ้างใกล้ๆแถวนี้ก็ใช้ใช้อยู่บ้างครับ
นี่ดูเพื่อนๆ
ตอนนี้มันก็ถูกใช้เป็นเหมือนเป็นรถ center ละเป็นเหมือนเป็น center ของร้าน คอย
เป็นเวทีเป็นเวที
เปิดเพลง ใช่เป็นเวทีเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรหลายๆอย่าง ประกาศรถได้ด้วยเวลารถจอดขวางกันก็ ประกาศไมค์ข้างหน้าแล้วก็เรียก
แล้วก็เป็นที่นอนด้วย
ที่นอนด้วย camper อ่ะนี่เรียก
camper camper
camper ใช่ไหม camper camper เร็วมากเลย
อันนี้มันคือจริงๆมันคือดัสสันช้างเหยียบใช่ไหมพี่แล้วก็ไอของระนองเขาก็มาทำเป็นกระบะไม้
ใช่ครับรถสั่ง ใช่งานเรื่องราวทางใต้เขาก็คือเนี่ยแหละฮะบ่งบอกถึง เห็นรู้แล้วว่ารถที่ใต้ครับสีสันมันก็บอกแล้วร้อนแรงหน่อย
ร้อนแรง
สีแดง
อ่ะและอีกคันหนึ่งเมื่อกี้ที่กำลังมุงกันอยู่ อันนี้มันคือ โอสโมบิลใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปด
หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เจ็ดแปดพี่พี่เล็กเกิดเจ็ดศูนย์เหรอ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดศูนย์
ประมาณสี่สิบห้าปีประมาณ
เพื่อนๆดูเครื่องเดิม วี แปด เดิม ใช้งานได้ปกติพี่คันนี้
ได้ครับใช้งานได้ครับ
เครื่องสตาร์ทติดอยู่ไหมพี่
ได้ครับ
ลองลองดูลองฟังเสียงเครื่องหน่อยครับคันนี้ นี่ดูครับเพื่อนๆ นี่ชึ่งเดียวติดเลย
เครื่องมันเลยเครื่องมันยัง ประมาณหนึ่งนะในอายุงานขนาดนี้ก็ยัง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 ได้อยู่ครับ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่แถวนี้ครับ
อันนี้มันมันมันกี่ซีซีอะพี่อย่างเงี้ย พอพอพอรู้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ดูรายละเอียดเท่าไหร่เลยครับ
แต่ก็ต้องมี ห้าพันได้นะพี่นะสี่ห้าพันแหละนะ
นะ ห้าพันเจ็ดอะไรก็ต้องมีแล้วนะเพราะมันนะประมาณนั้นครับ
ตัดเลยครับ
ไม่มีอะไร บ้านรถแม่บ้านประมาณนั้น
รถแม่บ้านรถแม่บ้านแต่
หรือรถ หรือรถวัยรุ่นมสามแอบขโมย
คุณ
ขโมยไปเที่ยวขโมยไปเที่ยว
เออ วัยรุ่นมสามแอบขโมยรถคุณป้าคุณลุงมาเที่ยว
พาพาเพื่อนๆไปเรียน
แต่แต่เครื่องเดิมนะเครื่องเดิม
ไปเที่ยว
ขโมยไปแล้วต้องมีตังค์เติมน้ำมันด้วยใช่ไหม
เออเครื่องเดิมนะ นี่ ก็ด้วยความเป็นพี่เล็กก็จะอดไม่ได้ที่จะต้องมีกุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กก่อน ตามยุคมัน
ตามยุคมัน ปีเจ็ดอะไรนะพี่อันนี้
เจ็ดแปดครับหนึ่งเก้าเจ็ดแปด
เจ็ดแปด นี่แล้วที่ เป็นจุดสนใจ ที่เพื่อนๆต้องดูเลยครับแต่ตอนนี้รถคันนี้ อ่ากำลังเอาเครื่องไปโอเวอร์ฮอนอยู่ คือเจ้านี่ครับเพื่อนๆนี่
โอ้เห็นเห็นหลังแล้วก็อยากเห็นหน้า
มันดูมันดูไม่มีอะไรนะดูเรียบๆมากเลยนะ
ดูดิ ดู โอ้โห
อืม
นี่หนึ่งในใจอีกแล้วคันนี้มากี่ครั้งก็ต้องเดินมาลูบ
รูปตูด
เมื่อก่อนมันเมื่อก่อนไม่มีใครใครมองมันรูปทรงรถนี้อาจจะถูกมองข้ามไปนะ
สวยมากเพื่อนๆดูสิแล้วดูความแห้งของ สีบางๆเลย
บางอย่างก็อะไรก็ถูกซักซ่อนนะครับที่จะเตรียมเตรียมติดแอร์รอเครื่องยนต์ก่อนครับ
คือตอนแรกรถคันนี้มันก็ขับใช้งานได้ปกติ
ใช่แต่น้ำมันมันมันก็ไหลแล้วล่ะแต่
อ่าแต่น้ำมันมันเยิ้ม
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
อ่า
ไม่อยากให้รถมัน
ไม่อยากจอดว่างั้นไม่อยากจอด
มัน ไม่ไม่อยากให้รถไปจอดที่อื่นไม่อยากอยากเห็นรถตัวเองทุกวัน
อ่า อ๋อ
ก็ไม่อยากซ่อม
ก็เลยจ้างเขายกเครื่องออกไป
มาแล้วก็ warm ไป warm มา warm มาจนละน้ำมันเครื่องขาด แล้วก็เลยเครื่องก็เลยร้อน
อ๋อ
heat ก็เลยโอเค
ฝาโป่ง
ก็ไม่เชิงรื้อมาแล้วไม่เท่าไหร่คือเครื่องมันเดินเดินเบาอยู่เฉยไม่ได้ขับมันก็เลยร้อนไม่มาก
ซึ่งซึ่ง
อาสึกร้อนไม่เยอะก็เลยรื้อมาแล้วเห็นแล้วดูมันมันไปต่อบ้านเราได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งอะไร
อ่า
สั่งจากต่างประเทศมากก็เลยทำทำ
มันมัน มัน มันคือมันคืออะไรพี่มัน
หกเรียงครับ inline หกหกสูบเรียง
หกสูบเรียง
inline ครับ
inline เป็นเครื่องเดิมๆของมัน
ใช่ครับเครื่องเดินออกมาแล้วครับ เราเปิดมันดูอ่ะมีภายในครับมันก็เรียบร้อยอยู่นะเพราะมัน รถ
มันคือ
รถมันเรียบร้อย
เชฟโรเลต
ใช่ครับ
เบลแอร์
เป็นเป็นรอยต่อระหว่าง Fleetline กับ Bel Air ครับอยู่ตรง
Fleetline กับเบลแอร์
มันอยู่ตรงกลางพอดีก็ยังเรียกไม่เต็มปากบางคนก็เรียก Fleetline บางคนเรียกบางคนก็เรียก
คือ
Bel Air
คือผมผมเคยมีนะสมัยก่อนอ่ะ Fleetline อ่ะ
ช่วงข้างต่อพอดี
แต่แต่ Fleetline มันจะเป็นปีสี่กว่านะ
ใช่ครับเป็นรอยต่อนี่เป็นห้าห้าหนึ่งห้าเนี่ยมันอยู่ในช่วงห้าศูนย์ถึงห้าหนึ่ง
อย่างของผมอ่ะห้าหนึ่งแต่มันเป็นตูดเก๋งแล้วตูดมัน
ใช่
มันไม่ได้
เบลแอร์ถ้าจะเรียกกันแบบเริ่มเรียกกันแบบ มีชื่อหน่อยก็ประมาณห้าสี่ก็จะเรียก Bel Air แล้วแต่ก็ยังไม่เต็มปากแต่ห้าห้าเนี่ยหนึ่งเก้าห้าห้าเนี่ยเป็น
อ่า
Bel Air ค่อนข้างห้าห้าจะเป็น Bel Air ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบชัดแล้ว
อ๋อ เออเออเออ
หลังจากนั้นก็จะเป็นอิมพาล่าอะไรใช่ไหมมันจะค่อยๆรอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับอันนี้เป็นช่วงรอยต่อระหว่าง
อ่าใช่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 
Fleetline กับ Bel Air
ก็คือเป็น
ยังเรียกไม่ชัดเจนสักอย่างเลย
เป็นเชฟโรเลต
คาบเกี่ยวคาบเกี่ยวเชฟโรเลต
เชฟโรเลตปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์
บางคนก็เรียกใช่ประมาณห้าศูนย์ห้าหนึ่งก็ก็ยังมีอยู่หลุดเข้ามาแต่
อ่ะ แต่แต่แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเรา
คนเรียก Deluxe กันคนเรียก Deluxe
อ๋อ Deluxe แต่ถ้าเกิดเราเราเรา search ใน Google ว่า Chevrolet Bel Air ปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้
ขึ้นครับ ใช่เลยครับห้าศูนย์ห้าหนึ่งก็หน้าตาแบบนี้เลยพิมพ์ Bel Air ก็ขึ้นแต่พิมพ์ Fleetline อาจจะไม่ขึ้นพิมพ์ Deluxe ขึ้น
อ๋อ นี่เพื่อนๆมาดูภายในครับ เดิมๆเลย นั่นอันนั้นคือเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาพี่
เกียร์ธรรมดาครับ
เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ตรงคอ
ใช่ครับก็สไลด์เหวี่ยงไปเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง
ก็ก็คืออันเนี้ยพี่ไป overhaul กลับมาก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาที่อยู่ตรงคอเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแค่ซ่อมบำรุงเครื่องอย่างเดียว
เออ
โอ้วันเครื่องเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนปลั๊กเกนทุกอย่างอะครับ
ก็คือเหมือนซีรีเกียร์คอเหมือนกัน
ใช่เหมือนซิริเหมือนวันเมื่อวานเพชรดาวมาบอกพ่อเหมือนซิริมากเลย
อ่า ซีรีมันจะหลุดมาอีกนิดนึงกับหน้าหน้าด้านหน้าอาจจะที่ตรงกระจ้างกระจังไม่คล้ายๆกันไม่เหมือนกันกับท้าย
พวงมาลัยสวยมากเลย นี่พวงมาลัยนี่ใน eBay นี่น่าจะมีสองหมื่นนะเนี่ย ภาพเนี้ย สวยมากเพื่อนๆดูภายนงภายในครบเดิมๆ มันพอดีกับผมมากเลยนะพี่เล็ก <laughs> แย่แย่แย่ตลอดแย่ตลอด <laughs> สวยมากเพื่อนๆ Chevrolet Bel Air อ่า Chevrolet Deluxe
ผมก็เรียก Deluxe แต่ว่าพิมพ์
เออ
Bel Air ขึ้นแล้วครับ
แต่ก็ถ้า search ถ้าจะหาข้อมูลก็คือ
Bel Air หนึ่งเก้าห้าศูนย์ห้า
อ่า
ห้าหนึ่งเนี่ยครับมันอยู่ในช่วงห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ที่ของมันมาแล้วพอห้าสองก็เริ่มท้ายมันจะเริ่มเปลี่ยนไปอีกนิดนึงแล้ว
อ่า
ท้ายจะไม่ลาดเหมือนไอ้บนคันนี้ก็อาจจะมี
ใช่อย่างอย่างอย่างของผมมันจะมานี่
พอห้าห้าก็ขึ้นมาเต็มแล้ว
พอห้าห้าหกก็จะมีหาง
อ่าอ่ากับ
ห้าเจ็ดก็เป็นหางเลย
ปลายปลายหางเลยห้าเก้าก็ปลายเต็มที่เลยเอาอากาศไปเลยกัน
ก็เป็นยุคเฉลิมฉลองการออกนอกโลกของ
ถอดถอดล้อไว้พอดี เดี๋ยวพอไม่มีน้ำหนักเครื่องยนต์ข้างหน้า มันก็เลยรถรถมันไม่ balance พี่ก็เลย
อ๋อ
จอดล้อเพื่อเซ็ตเพื่อเป็น guideline ที่ว่าอนาคตอาจจะทำให้มัน
ประมาณนี้
ให้จอดประมาณนี้อะไรเงี้ยก็เลยเซ็ตลองดูมันด้วย
อ่า อ่าอ่า
เป็นการเซ็ตไปในตัวเพราะรถอยู่
อาจอาจจะโหลดหรืออาจจะมีถุงลมในภายภาคหน้าก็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 ว่าไป
ใช่ใช่ใช่ในอนาคตก็คิดไปเรื่อยๆก็เลยเซ็ตรถแอบมองไว้เพราะว่ามันซ่อมเครื่องยนต์น่าจะ นานอยู่แหละอีกสักครึ่งหกเดือนน่าจะประมาณวิ่งได้ ก็แต่ไม่ได้รีบอะไรกับมัน
แล้ว อันนี้มันก็ติดรถมาแบบนี้เลยพี่
ไม่ติดครับ อันนี้เป็นชุดเป็นชุดแต่ง
อ๋อนี่พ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 ี่แต่งอ๋อ
จะบอกว่าชุดแต่งก็ไม่ได้เหมือนประดับยนต์ในยุคของมันนะนะเรียกว่าประดับยนต์
เออเออโอ้นี่ก็เป็นงานเก่าเนี่ย
ใช่ครับงานยุคมันนะครับ เป็นประดับยนต์นะครับ คือไม่ได้ติดจากโรงงานมาแต่ถูกสร้างมาเพื่อแต่งกับรถ body นี้เหมือนประดับยนต์แล้วบ้านเราอะครับ
อืม ก็ชุดชุดแต่งมันแหละง่ายๆชุดแต่ง
อ่าอันนี้ของเดิมเดิมอยู่นี่ครับนี่ของเดิมมัน
อ๋อ
ของเดิมจะเป็นทรงนี้
โอ้ยหนัก
นี่ของเดิมมันเห็นรู้สึกว่าเออพี่ว่าพี่ดูนี้มันมีมีตรงนี้มันดู มันดูคลาสสิกกว่านะมันดูมันดูอิ่มกว่าก็เลยก็เลย
อืมอืม
ซื้อมาสั่งมาเข้ามาเข้ามาใช้กันส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ค่อยได้แต่งอะไรแล้วรถคันนี้ครับได้แต่งอันนี้อันเดียวครับ
โอ้ยมันแค่ของของมันแค่ของครอบครอบของมันมันก็สวยนี่นี่แก๊ปก็แก๊ปเดิมติดรถมาเหมือนกัน
ติดรถมาครับติดรถมาครับ
แก๊ปสวยมากเลยนะเพราะว่า
ทุกอย่างติดรถมาครับ
เออ
เป็นสีฟ้าแบบ
เออแม่งแบบ
ปกติมันจะเป็นมันจะทึบ ที่ที่ที่หวานเห็น
มันโทนเดียวกับรถเลยอ่ะ
ที่หวานเห็นแก๊ปหลายๆคนนะพี่มันจะเป็นแบบเป็นเป็นสีหรือเป็นเหล็กอะไรเงี้ยนะพี่เบิ้มอันนี้มัน
อืม
มันใสนะ
อืม นี่มาดูข้างหน้าครับมาดูด้านหน้ามาดูโลโก้ดูโลโก้เชฟสมัยนั้น แล้วพี่เล็กเอาไอ้ไอ้รูปเหยี่ยวนี่มาใส่นะเพื่อนๆดูดิมีซี่เหมือนเหมือนปีกนกอ่ะ
อ่า
สวยมากเลยนะดูดิ
ถือเป็นรถเรียบร้อยนะมันดูเรียบร้อยครับ
คิ้วกำลังเออแบบ มันยังชัดเจนมากเลยนะความโค้งความอะไรยังยังเส้นมันยังดีมากเลยนะ
สักหกเดือนแล้วครับ วิ่งได้ปีใหม่หน้าอีกที
เดี๋ยวรอรอรถคันนี้วิ่งได้อีกครั้งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู เอาไปรันเอาไป
รอรอเครื่องยนต์ก่อน
เอาไปรันเอาไปอะไรให้ให้เพื่อนๆดู ตอนนั้นตอนที่เราขับรถคันนี้เล่นกันเที่ยวกัน ยังไม่มีช่อง ยูทูปเบิ้ม เกิดขึ้น
ไม่ได้วิ่งบนบนถนนแล้วล่ะวันวันหนึ่งมามันมา
ใช่ใช่
มา warm ที่บ้านแล้วมันก็เลย heat ที่บ้านเลย ติดแล้วลืมไปทำนู่นทำนี่ก็เลยลืมมันไป เลยถือโอกาสซ่อมบำรุงมันเลย
สวยจริงๆคือแบบมันมันมันแห้งพอทั้งคันเลยนะภายนอกภายในคือมัน
ใช่ไง มันมันมันเกิดพร้อมกันมาไง
เออมัน
มันเกิดมันเกิดพร้อมกันมาตั้งแต่แรกเลย
เออมันดีมันมันพอกันหมดเลยอ่ะมันพอกันหมด นี่แล้วแบบคิ้วโครงก็เต็มหมดเลยนะกันหินกันอะไรต่างๆ
สวยมากคันนี้
สวยมากดูท้าย นี่ก็คือตู้แอร์
ใช่
สมัยนั้นมันมัน
ไม่มีครับ
มันไม่มีแอร์นะพี่นะมันเป็นฮีตเตอร์นะพี่นะ
มันฮิตนี่ครับ ใช่เป็นฮีเตอร์แต่ว่านี่ก็ตู้แอร์รอเพื่อจะรอ
นี่ดูเพื่อน
เพื่อจะรอเครื่องยนต์ก่อนแล้วค่อยๆทำทีละ step อยากไม่อยากคิดก่อนนะให้เครื่องยนต์สมบูรณ์แล้วก็ค่อยแอร์
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นพอรถขับเคลื่อนได้แล้วก็ค่อยจะมาดูว่าเราจะทำถุงลมไม่ถุงลมอะไรก็เดี๋ยวค่อยๆคิดไปเรื่อยๆแต่ค่อยๆทำอ่ะไม่อยากวู่วามมาก
เนี่ยผู้วาม เดี๋ยวทำเสร็จไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ย
กลัวกลัวพลาดด้วยค่อยๆค่อยๆขยับไปที step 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 แต่รถก็คงอาจจะไม่ถึงกับใช้งานจริงมากแล้ว อาจจะขับเล่นบ้างไกลๆนะครับ อาจจะใช้คันนู้นเป็นเป็น เป็นเป็นน่าเป็นเรื่อง
แต่แต่ต้องก็เครื่องเดิมนะพ่อ
ใช่มันก็ชัดเจนนะมันก็ชัดเจนนะดู body เหมือนขี้เหร่แต่ว่าพอเปิดกลับมาแล้วมันไม่ขี้เหร่ไง
เออ สตาร์ทเครื่องมาทีนี่โอ้
พี่พี่เราไม่กล้ารื้อมันไง
เออ
เฮ้ยเสียดายว่ะเฮ้ยเสียดายว่ะทำไมไม่สมบูรณ์นะพี่รื้อแล้ว รื้อ body รถมันไม่สวยพี่ก็รื้อนะพี่ไม่ทำอะไรเลยนะล้างความสะอาดเก็บล้อมาเดียวเพราะว่าอยู่ล้อโอ้มันชอบ มันชอบอะไรมันชอบแต่ล้ออ้วนๆใหญ่ๆมาเนี่ยกลับมาล้อเดิมของมัน
เออเออใช่ใช่ต่อเดิมทีคันนี้ใส่ล้อแบบอ้วนๆล้น
ใช่ก็ดูรถได้นี่กลับรถเปียวๆดูคันเล็กเหมือนจำจริงไม่เล็กนะ
แล้วแบบเหมือนโกสมัยก่อนวางซองบุหรี่ข้างบนบนไอ้
เออใช่ใช่ดูดู
แต่มัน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 พอพอเจ็ดศูนย์มันจะออกทรงแบบเรโทรเลยนะพี่นะออก
นี่ด้วยนะคอนโซล
ใช่ออกเรโทรญี่ปุ่นอ่ะใช่
เหมือนเหมือนรถญี่ปุ่นเลยนะ
เรโทรครับเรโทรนี่เหมือนพวก เค อี แวนนะนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่าคล้ายๆกันเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเหมือนพวกนี้เนี่ย
ท้ายลาดท้ายลาด
ใช่ใช่ แต่ body นั้นจะเล็กกว่าแค่นั้นเอง เริ่มมีกลิ่นกันมาแล้ว รถในยุคเดียวกันคล้ายๆกัน
โอเคเพื่อนๆวันนี้พอหอมปากหอมคอกับ สมบัติพี่เล็ก สามคันแต่จริงๆมีเยอะมีข้างในอีกครับเดี๋ยว มีโอกาส รถวิ่งได้เดี๋ยวเราจะ หวดกันบนถนนออนขับเคลื่อนนะครับไปเลื่อนรถให้เพื่อนๆดูอ่ะสำหรับ
กลับมา
อี พี นี้ผมมีเสื้อทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถให้พี่เล็กไว้ใส่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตาม ยูทูปเบิ้ม ด้วยนะครับเสื้อหมอนราคาเดียวกันสามร้อยบาทนะครับเพื่อนๆสนใจสั่งได้ในเพจ ยูทูปเบิ้ม บ้านโดยดาวนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะมันสมบูรณ์ไม่กล้าเลยมันเบิ่ม เนี่ย ถามใช้ได้ไม่ใช้ไม่ได้แต่ว่ามันต้องกลับไปสู่ยุคมันให้ได้คาเทปไว้มีหูฟัง มีกล่องใส่บุหรี่ยุคนั้นวินตันนะแปดศูนย์ก็ ดูดบุหรี่วินตันกันประมาณเนี้ย <laughs> ก็สนุกดีเป็นคนชอบเก็บรายละเอียด กลับไปยุคมันให้ได้ แค่นั้นพี่ว่ามันก็สวยละ นี่ยุค จะบอกว่าเจ็ดปลายแล้วแปดศูนย์แล้วนี่ก็ยุคเหลี่ยมๆนะ ทุกอย่างเหลี่ยมหมดแล้ว ยุคมอส มาได้ทุกชาติหรอกเพราะว่าเราอ่ะตอนไปซื้อมันเนี่ยเรา เราซื้อมันเรา เรามีเรื่องราวไปแล้วเพื่ออยากได้ของชิ้นนี้มาเพื่อจะเอาไปเติมเรื่องราวอะไรเราก็เลยพูดว่าไอ้ตรงเนี้ย คือตั้งใจนะให้มันกลับไปอยู่ยุค แปดศูนย์ให้ได้
คือซื้อรถเพราะว่าซองบุหรี่หรือเปล่าพี่
ก็ไม่ใช่ก็ไม่เชิงนะแต่เดินมาก็จะรู้นะมันจะรู้เลยความรู้สึกเลยว่าอันเนี้ยมันต้องกลับมาอยู่มันอย่างซาวเบลอย่างเงี้ยหูฟังอย่างเงี้ยเทปอย่างเงี้ย แต่อย่างคันนู้นอ่ะเทปไม่ได้เข้าไปอยู่กับมันไม่ได้ อัน
อันโน้นมันมันมันมีแต่วิทยุอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ส่วนหนึ่งใช่ยุคก็ใช่มียุคมีก็รู้แล้ว
ห้าศูนย์นะ มีวิทยุอย่างเดียว
แต่ก็จะเป็นของพวกนั้นอ่ะพวก ที่ดูดบุหรี่ไปเปยยุคมัน
อ่า
ยุคนี้จะเป็นบุหรี่ละยุคนี้จะดูดไปอยู่
อื
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าลงมาค่าไปนี่เท่เลยนะ
ม
อ่ะยุคนั้นตรงนั้นพี่ก็แต่งด้วยไปเห็นป่ะอันนู้นพี่แต่งด้วยไปอันนี้พี่แต่งด้วยบุหรี่
แบบ ปีกอ่ะอ่า อ่า
ถ้าเอา
เออ
มันเนี่ยมันต้องแยกยุคให้ได้
ไหนไหนไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูหน่อย
มันแยกแยกยุคกันให้ได้ นี่ก็เหมือนกันนะ ยุคห้าเนาะก็ต้องแต่งแบบเนี้ย มีที่ดูดบุหรี่ กลับไปอยู่มันให้ได้
เพราะว่ารถหลายๆคันหนูเห็นก็มีเป็นเป็นที่ใส่ขี้บุหรี่ที่ใส่แบบเศษยาที่เราดูดไปอะไรเงี้ยรถรถ
อืม
รุ่นรุ่นเก่า
ยุคนี้ก็จะเป็นไปนะยุคนี้ยุคห้าศูนย์จะเป็นไปยุคนู้นก็จะเป็นบุหรี่ละแปดก็จะเป็นบุหรี่ ไปก็เอาไปวางที่แปดก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าละ ตามยุคกันไป สวยดีนะคันนี้
ยุคห้าศูนย์เนี่ยมัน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 ยังไม่มีบุหรี่เป็นซองอะนะพี่
ใช่ไงใช่ไงใช่ไงมีก็ต้องว่าน้อยอ่ะมีส่วนน้อยอ่ะ นาฬิกาไขลาน
ใช้ได้อยู่ไหมพี่นาฬิกาไขลาน
ใช้ได้ครับใช้ได้อยู่ ยกมาแล้วก็หมุนก็ตั้งเก๊ะ บุหรี่ ที่นั่นเหรียญเก็บเหรียญ สไลด์ออกอันนี้มันพังไปแล้ว
โอ้ยอันนี้สวยเพิ่งเคยเห็น
อ๋อสไลด์เหรียญออก
สไลด์เหรียญออกสไลด์อย่างเงี้ย
เออเออเออเจ๋งนะ
เนี่ยหยอดเหรียญเข้าไปตรงนี้ กุญแจมัน
นี่เพิ่งเคยเห็นคันแรกเลยนะเครื่องที่สไลด์เหรียญเนี่ย
มันไม่ค่อยมีมันก็และมันจริงๆมันก็ไม่ได้ไปทางด้านมันหรอกไม่ได้เกี่ยวกับของมีแต่ว่าเหมือนอย่างว่าประดับยนต์ ยุคนั้นก็ว่า
คือของเดิมๆมันก็ไม่ได้มีแต่ว่ามันเป็นของแต่ง
ใช่ประดับยนต์บางทีอาจจะไม่มีที่เก็บเหรียญไม่สะดวกก็ทำออกมาเพื่อจะให้ใช้งาน
อ่า เหมือนถ้ายุคสมัยนี้ก็ติดที่วางแก้วเข้าไป
อ่าใช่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 ประมาณนั้นประมาณนั้น
อะไรอย่างนี้
ถูกใจไหมคะคุณสิทธิชัย
ถูกใจมากชอบมากมาบ้านพี่เล็กทุกครั้งต้องเดินมาดูอะ ดูมันก็อยู่ของมันเหมือนเดิมอ่ะมันก็มาดูทุกครั้ง สวยจริงๆฟีดท้ายฟีดท้ายลาดกันเรื่อย โดยเบิ้มปั้นดาวรับทำ mock up แกะโฟมปั้นหล่อทุกชนิด